สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ กลับมาพบกับคุณครูอ้ำกันอีกเช่นเคย ในสัปดาห์นี้เราก็อยู่กันในหน่วย แรงและพลังงานในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เรื่องพลังงานน้ำ ในวันนี้คุณครูอ้ำก็มีการทดลองสนุกๆมาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยนะคะ เราไปเรียนรู้การทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะ ครูอ้ำจะพาเด็กๆมาชมการทดลองเรื่องแรงดันน้ำ โดยครูอ้ำจะนำขวดมาเจาะรูทั้ง 3 รู โดยรูด้านบนสุดจะเป็นรูที่ 1 รูตรงกลางจะเป็นรูที่ 2 และรูล่างสุดจะเป็นรูที่ 3 โดยทั้ง 3 รูจะนำดินน้ำมันมาปิด เพื่อกันน้ำไหลออก และนำน้ำเปล่าใส่ลงในขวด โดยน้ำสีฟ้าที่เด็กๆเห็น ครูอ้ำได้นำสีผสมอาหารสีฟ้ามาผสมกับน้ำเปล่า เพื่อให้เด็กๆได้เห็นการทดลองที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เราไปเรียนรู้การทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ เรามาสังเกตการทดลองพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ โดยอันดับแรกครูอ้ำจะเปิดฝาขวดออก จากนั้นครูอ้ำจะนำดินน้ำมันออกค่ะ โดยเริ่มจากรูด้านบนสุด ตามด้วยรูตรงกลาง และรูด้านล่างสุดค่ะ เด็กๆลองสังเกตที่ขวดของเราสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่แล้วค่ะ น้ำรูที่ 1 ค่อยๆไหลช้าลง และเด็กๆคิดว่าน้ำรูที่ 2 และรูที่ 3 รูไหนจะหยุดไหลก่อนกัน น้ำรูที่ 2 นั่นเองค่ะ และเด็กๆลองสังเกตรูที่ 3 สิคะว่าเกิดอะไรขึ้น และตอนนี้น้ำทั้ง 3 รูของเราก็ได้หยุดไหลแล้วนะคะ จากการทดลองเรื่องแรงดันน้ำ เด็กๆจะเห็นได้ว่าน้ำในแต่ละรูจะไหลออกมาด้วยแรงที่ไม่เท่ากัน โดยรูที่ 3 จะไหลได้แรงกว่าและไกลที่สุด และรูที่ 1 จะไหลได้ช้าที่สุด ซึ่งน้ำจะพุ่งได้ดีขึ้นอยู่กับระดับของน้ำ เรียกกันว่าแรงดันน้ำนั่นเองค่ะ วันนี้ครูอ้ำก็มีกิจกรรมท้ายบทมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ จากการทดลองเรื่องแรงดันน้ำ เด็กๆคิดว่าน้ำในรูใดไหลได้ไกลที่สุดคะ ครูอ้ำก็ขอรบกวนท่านผู้ปกครองช่วยถ่ายคลิปวิดีโอ ในขณะที่เด็กๆตอบคำถามมาฝากครูอ้ำกันเยอะๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย